สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันนั่นเองค่ะ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำฟาร์มมอนสเตอร์กันต่อเลย แล้วเราก็กะว่าจะทำให้เสร็จภายในคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ โอ้โห ก้อนเมฆ ก้อนเมฆเราก็แบบบังซะเหลือเกิน แต่ก็จะได้รู้ไงว่าเราทำฟาร์มนี้สูงแค่ไหน ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการวางกระจกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ได้เวลาไปวาง trapdoor เพิ่มเติมเพื่อที่ให้แบบฟาร์มมันทำงานได้เนาะ โอเค ชั้นที่หนึ่งเราวางแล้ว ต่อไปวางชั้นที่สอง ชั้นที่สองก็แบบวางได้เลย แบบนี้ทำแบบนี้ไป เฮ้ย เราสามารถข้ามแบบนี้ได้ไหมเฮ้ย เฮ้ย ได้นี่ ทำแบบนี้ก็ได้นี่นะ เปิดไว้ เผื่อที่เราจะได้มาเคลียร์ท็อตบ้าง แล้วก็วางให้ครบไปเลย คลิปวิดีโอนี้ก็อาจจะสั้นเช่นเคยค่ะ เพราะว่ามันก็แค่วางแบบโครงสร้างให้แบบกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม ตรงนี้ต้องเปิดแล้วก็กระโดดนี่ไง ทำได้ วางแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่วาง โอเค วางชั้นที่สองเรียบร้อย ต่อไปก็ไปวางชั้นที่สาม ก็เราทำสี่ชั้นนี่แหละ ก็คิดเอาไว้แล้วว่า น่าจะต้องสี่ชั้นตลอดไป โอเค ตอนนี้เราก็วางครบสี่ชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูสวยงามเลยใช่ไหม ก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ แต่ว่าเราจะยังไม่เปิดใช้งานค่ะ เราจะปักท็อตไว้ตรงนี้ก่อน เราก็กะว่าจะไปสร้างแบบทางขึ้นทางลงเฉพาะฟาร์มนี้เนาะ แล้วก็ทำเครื่องคัดแยกไอเทมเตรียมพร้อมไว้รอเลย อุ้ย ลงมามืดพอดีเลย นอน ตรงนี้เนี่ยเราก็กะว่าจะทำเป็นทางขึ้นทางลงค่ะ เราก็กะว่าจะทำเป็นลิฟต์น้ำทั้งสองแบบเนาะ เป็นแบบฟองน้ำดูดขึ้นแล้วก็ฟองน้ำดูดลง ผลักขึ้นแล้วดูดลง <laughs> พูดผิด โอเค เราก็เตรียมบล็อก soul sand มาหนึ่งบล็อก แล้วก็ magma block แต่ว่าเราต้องทำที่กั้นก่อนเนาะ เราจะใช้เป็นกระจก เอ๊ะ เราทำกระจกแบนมาอยู่นะ นี่กระจกแบน โอเค แล้วทำไมเราถึงเอากระจกแบนมาคะ เรามีวิธีทำค่ะ เดี๋ยวเราขอคราฟกระจกแบนเพิ่ม เพราะเนื่องจากว่ามันไม่น่าพอนะ คราฟมาเลย อันนี้คือได้สามแถว เราต้องคราฟทั้งหมดเจ็ดแถว ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ กระจกเรามีเยอะขนาดนี้ต้องพอแล้วแหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอ้ย พออยู่ พออยู่ เฮ้ย เราเหลือกระจกอีกตั้ง หนึ่งกองกับอีกสองบล็อก เหลือไว้ทำไมสองบล็อก โอเค ตอนนี้เราก็เตรียมกระจกเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเนี่ย เราก็กะว่าจะลงไปข้างล่างทำแบบประตูทางเข้าทางออกเนาะ เราเราเตรียมบล็อกไว้ก่อน เฮ้ย ใช้ที่หินนี้ก็ได้นะ ใช้หินนี้มันก็ แบบเข้ากับฟาร์มนี้พอดี เพราะว่าด้านบนก็ใช้เป็นหิน deepslate แบบนี้ น้ำมาเลยสองถัง แล้วก็ เอ นี่ อันนี้ด้วย สาหร่าย แล้วก็ทำการทุบ scaffolding ตรงนี้ออก จริงๆเรามาทุบข้างล่างเลยก็ได้นะ จะได้แบบว่าดูสวยงามเลย เวลาทุบ <laughs> โอเค เราทุบประมาณตรงนี้เนาะ ก็หมายความว่าเราก็จะต้องวาง กระจก ตรงนี้ โอ้โห scaffolding หล่นลงมาเยอะเลย ไม่สิ เราต้องแบบนี้ มันตรงกันไหมเนี่ย แล้วเราก็ดันทุบออกไปแล้วซะด้วย โอเค วางใหม่ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งทุบออก โอเค เรา เรากะว่าจะมาทำทางข้างล่างก่อน ก็แบบเราจะทำแบบนี้ วางเหมือนประตู วางขึ้นมาสามบล็อก เราจะวางแบบนี้ แล้วก็แบบตรงนี้เนาะ เหมือนจะเป็นประตูเข้าออกอะไรประมาณนี้ ปิดบล็อกตรงนี้ไป แล้วก็วางแบบนี้มาได้เลย โอเค วางแบบนี้ พอวางแบบนี้เนี่ย เราสามารถทุบ scaffolding ออกได้เลยไหม เราจะไม่ต้องทุบก็ได้ค่ะ หรือว่าเราจะทุบก็ได้ แต่ด้วยความที่ เราอยากให้แบบมันเป็นกระจกทั้งหมดเนาะ เราก็ต้องทุบออกไปเลย อืม แล้วก็ วางแบบนี้ ทำแบบนี้เลย อ๋อ scaffolding ตกลงมาเหมือนสายฝน เราจำได้นะว่าเราแบบใช้ scaffolding ไปทั้งหมดสองกอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ควรจะเก็บ scaffolding มาได้ทั้งหมดสองกองเช่นเดียวกัน อึ๊บ เราก็ต้องขุดขึ้นมาเก็บ อ้าว หายไปไหนสี่อัน อยู่ตรงนี้ อ้าว หายหนึ่ง เอ๊ะ หายไปไหนนะ อย่าบอกนะว่าอยู่ข้างบน น่าจะอยู่ข้างบน โอเค ไม่เป็นไร ก็ วางบล็อกประมาณนี้ แล้วเราก็กะว่าจะทำเป็นวางกระจกตรงนี้ วางกระจกแบนประมาณตรง ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เราก็ต้องวางแบบเนี้ยขึ้นไปข้างบนสุดได้เลย ถ้าสมมติว่าเราแบบว่า เอ้ย เข้าผิดทางอะไรอย่างนี้ เราไม่ได้ตั้งใจจะขึ้น เราก็ลงแบบช่องเล็กๆตรงนี้ได้ ก็ตรงนี้คือทางขึ้น วางแบบนี้ขึ้นไปทั้งหมดเลย อุ้ย วางบล็อกแบบนี้มันค่อนข้างแบบหวาดเสียวนิดนึง เพราะว่าแบบเราต้องต่อบล็อกแบบนี้ขึ้นไป เรื่อยๆ จนกว่าจะถึงข้างบนสุด อุ้ย ตรงนี้ ต้องวางเป็นบล็อกนะ โอเค วางเป็นบล็อกแบบนี้ อุ้ย เพิ่งได้หนึ่งเส้น ไหนดูซิ เอ๊ะ มันมองไม่ค่อยเห็นนะเนี่ย เอิ่ม <laughs> มันดูแปลกๆไปนิดนึงอ่ะ ก็นี่คือแบบทางขึ้นทางลงโดยแบบสิ้นคิดเนาะ โอเค แถวที่หนึ่งเราใส่ไปเรียบร้อย เป็นการทำทางขึ้นทางลงที่แบบว่าไม่ต้องเปลืองบล็อกมาก โอเค เราได้หนึ่งแถวแล้ว แล้วก็วางแถวที่สองได้เลย วางขึ้นไปให้สุด เส้นตรงนี้อาจจะเล็งยากนิดนึงสำหรับคนแบบเล็งไม่ค่อยแม่น แต่ก็แบบเราก็อยากขยับเยอะ ถ้าเราขยับเยอะเนี่ย เราจะเล็งไม่ตรง ต่อบล็อกแบบนี้ก็แบบดูสูงมาก อุ้ย สุดตรงนี้แล้วเหรอ โอเค วางบล็อกตรงนี้ออกไป ก็วางแบบนี้ได้ แล้วเราก็ทุบบล็อกที่เรายืนอยู่ อึ๊บ แล้วเราก็กลับลงไปวางข้างล่างใหม่ เดี๋ยวนะ แค่วางบล็อกเฉยๆก็จะมืดแล้วเหรอเนี่ย ดูดีไหมอีสำหรับทางนี้คิดว่ามันดูดีมากเลยนะ ก็มันเป็นทางขึ้นทางลงแบบว่าเราไม่ต้องแบบปิดบล็อกทั้งหมดไง เรายังพอมองเห็นข้างนอกได้ โอเค แถวที่สองได้แล้ว ต่อไปก็แถวที่สาม วางเลย โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าการวางบล็อกแค่นี้เนี่ย จะเสียเวลาแบบเยอะมาก ก็มันเป็นการวางบล็อกทีละบล็อกขึ้นมาเรื่อยๆ อุ้ย ถึงสุดแล้ว วางบล็อกแบบนี้ปิดไปได้เลย นี่ แล้วก็จะมีรูตรงนี้พอดี แล้วเราก็ขุดตรงนี้ออก ไม่น่าเชื่อว่าการวางบล็อกแบบนี้เนี่ย มันก็ค่อนข้างแบบใช้เวลานานมาก วางแค่นี้ก็มืดแล้ว <laughs> ก็เป็นอะไรที่แบบใช้เวลานานมาก เอิ่ม ทุกคนคะ เรารู้สึกว่าการวางบล็อกแบบนี้นะมันอาจจะใช้เวลานานไปนิดนึง เราก็ขอจะวางบล็อกพวกนี้เนี่ยให้เสร็จก่อนแล้วเราจะกลับมาเจอกันอีกทีนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงดูดีไหม เฮ้ย เราคิดว่ามันดูดีมากเลยนะ มันดูดีจริงๆเลย ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางขึ้น อันนี้ก็จะเป็นทางลงเนาะ เดี๋ยวเราไปวางน้ำจากด้านบนลงมา นี่ใช้พูเปลืองเหมือนกันเนี่ย โอเค เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ เราจะต้องวางบล็อกเพิ่มตรงนี้ด้วย แบบเป็นทางปิดไง เป็นทางปิด วางบล็อกแบบนี้ นี่แบบนี้เป็นที่เรียบร้อย แล้วเราก็วางน้ำได้เลย ตรงนี้ แล้วก็น้ำตรงนี้ด้วย เอ้ย เรายังไม่ทันได้ไปวางแบบประตูเฟนด้านล่างเนี่ย มันจะนี่หรือเปล่านะ โอเค ไม่เป็นไร มันไม่น่าเคลียร์ท็อตหรอก แล้วก็คราฟไปเลย แปดประตูเฟน เดี๋ยวนะ มันจะพอไหมเนี่ย ได้สามอัน โอเค เดี๋ยวเราคราฟเพิ่ม นี่ ให้มันเป็นแปดอัน เก็บไม้สติ๊กไป เดี๋ยวนะ เราเก็บไม้ไปด้วย นี่ เรายังเหลือแผ่นกระจกอยู่เลย เดี๋ยวแผ่นกระจกเราไว้ใช้คราวหลังก็แล้วกัน เฮ้ย แต่ตรงเนี้ยคือดูดีมากเลย เราได้เจอเป็นแบบนี้อ่ะ ได้แบบน้ำเป็นเส้นเป็นสาย นั่นไง อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห <laughs> landing ผิดไปนิดนึง แบบจะตายเอาแล้ว โอเค ขั้นตอนต่อไปก็วางเป็นประตู เกือบตายไปแล้ว แล้วก็เปิดประตูด้วย เอ ถ้าเราจะเอาทางนี้เป็นทางขึ้นประตูนี้ต้องเปิดเข้า โอเค แบบนี้ต้องเปิดออกไป ให้เป็นแบบนี้ เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะทำเป็นให้เป็นบล็อกน้ำเต็มเนาะ ก็คือวางสาหร่ายขึ้นไปให้บนสุดเลย ขั้นตอนนี้นะคะก็แบบสำหรับคนที่แบบไม่ได้มียาหายใจใต้น้ำเนาะก็ทำแบบนี้ได้ นี่ เดิน เดินออกมาข้างนอก แล้วให้มันเป็นแบบนี้ เราก็จะไม่แบบแบบมีฟองอากาศเนาะ แล้วก็ได้แบบหายใจได้ได้ด้วย แล้วก็แบบวางสาหร่ายขึ้นไปได้ด้วย แล้วเราก็ทำแบบเนี้ยขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงข้างบนสุดนั่นเอง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 อะไรอะ ทำไมตรงนี้เหมือนน้ำมันทะลักออก อ๋อ ตรงนี้เรายังไม่ได้ได้วาง เราคิดว่าเราวางครบไปแล้ว เรายังไม่ได้ได้วาง นี่ โอ้ เราวางยังไม่ครบเลยนี่ นี่นะ ตอนแรกเราคิดว่าเราวางครบไปแล้ว เฮ้ย เหมือนตรงนั้นเราก็น่าจะยังไม่วางเหมือนกันนะ ใช่ไหม เดี๋ยวไปดูก่อน เอ๊ะ ใช่ เรายังไม่วาง นี่ เรียบร้อย เกือบไปแล้ว ถ้าเมื่อกี้เรายังไม่วางเนี่ย น้ำมันก็จะทะลักออกแบบเมื่อกี้เลย อุ้ย ดีนะแบบมันไม่ได้แบบเป็นอะไรที่ร้ายแรงมาก โอเค ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ทุบออกได้เลย จริงๆเราจะไปทุบข้างล่างก็ได้ แต่ว่าเราอยากทุบแบบนี้ เรารู้สึกว่าทุบแบบนี้เนี่ย มันแบบได้แบบได้ลงลิฟต์ด้วย อีกชิ้นนึงอะ อยู่ไหนเอ่ย เอ อุ๊ย นี่ไม่ใช่ <laughs> อันนี้มันซอมบี้ อืม อีกชิ้นนึงอยู่ไหนนะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ ก็ไม่เป็นไร เราก็ทำการวางโซแซนตรงนี้ได้เลย แล้วก็ทุบบล็อกดินตรงนี้ออกแล้วก็วางเลย วางสิ นี่ พอวางปุ๊บ เราก็จะขึ้นไปแบบนี้ แล้วเราก็จะแบบไม่มีฟองอากาศด้วย นั่นหมายความว่าเราหายใจใต้น้ำได้ นี่แบบนี้เลย ตอนนี้ก็วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ลิฟต์น้ำของเรา ส่วนตรงนี้ก็ทำแบบเดียวกันค่ะ วางสาหร่ายจากข้างบน เฮ้ย ไม่ใช่สิ ต้องวางสาหร่ายจากข้างล่างขึ้นมาด้านบน แล้วเราก็จะวางเป็น magma block แทน แต่ magma block เนี่ย ไม่ค่อยแนะนำให้แบบใช้นะ ให้ใช้เป็นแบบว่าแบบกระโดดลงไปเลยอะ แต่ว่าถ้าใครจะทำแบบนั้นเนี่ย ให้แนะนำเป็นแบบบล็อกทึบบล็อกปิดแบบนี้ ไม่แนะนำให้เป็นบล็อกกระจกแบบนี้ แต่ถ้าเราเอาเป็นบล็อกกระจกแบบนี้เนี่ย เราจะได้มองเห็นข้างนอกด้วยไง แล้วเราแบบมองเห็นชัดเจนเลย เรากลัว เราลงน้ำดีกว่า ตอนแรกเราคิดว่าเราจะ landing ดีๆ เราแบบ landing เกือบตายไปเลยอะ โอเค ทำการวางสาหร่ายเหมือนเดิมค่ะ สาหร่ายเนี่ยก็แบบหาได้ตามทะเลทั่วไปเลย หาง่าย เป็นของที่หาง่าย ไม่แน่ใจว่าทางขึ้นทางลงแบบนี้เนี่ย มีใครเคยสร้างหรือยังนะ อันนี้คือแบบว่านึกได้ก็เอาเป็นบล็อกกระจกแบบแผ่นอะมาวางแทน โดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะวางเป็นบล็อกเต็มเนาะ หรือไม่ก็เป็นบล็อกกระจกแบบสี่เหลี่ยมที่ไม่ใช่แบบแผ่น แต่แบบเนี้ยน่าจะยังไม่เคยมีใครทำนะ เพราะยังไม่เคยเห็น โอเค วางเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็ทุบออก เช่นเดียวกัน เฮ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ โห กลางคืนแล้วแกก็ขึ้นบกมาเลยเหรอ อุ้ย drop ทองแดงด้วย ทองแดงเราน่าจะยังไม่ได้ใช้งานหรอกนะ นี่ เราก็ทำแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ทำการวาง magma block ด้านใต้ตรงนี้ได้เลย แต่ก็ควรระวังนะคะ คือถ้าเราวางไปแล้วเนี่ย เราต้องกดย่องด้วย ถ้าเราไม่กดย่อง เราก็จะได้รับ damage แบบนี้ มาอีกแล้ว ได้ยินเสียง นี่ drop ทองแดงอีกแล้ว เฮ้ย แบบตีสองตัวแล้ว drop สองอันเลยอย่างนี้หรอ โดยปกติแล้วมันจะไม่การันตีนะ โอเค ก็แนะนำให้กดย่อง ถ้าไม่กดย่องก็จะได้รับ damage นี่ กดย่องแล้วก็แบบไม่ได้รับ damage เลย ส่วนเรื่องการตกแต่งล้อตรงนี้เนี่ย อืม อุ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> มีสาหร่ายตรงนี้ออกมาด้วย การตกแต่งล้อ เรายังไม่รู้ว่าเราจะตกแต่งแบบไหน แล้วก็แบบเน้นประสิทธิภาพก่อนละกัน ตอนนี้ทางขึ้นทางลงเราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ส่วนเรื่องความสว่างเนี่ย เราต้องแบบต้องมีนะ นี่ วางตรงนี้ก็น่าจะสว่างแล้วแหละ โอเค แล้วก็ขึ้นไป เป็นการขึ้นแบบไวมาก ถ้าเราบอกว่าเราจะมองเห็นข้างนอกใช่ไหม เราต้องเดินออกมาข้างนอกนิดนึง นี่เราสามารถมองข้างนอกได้ อ้าว สุดแล้วเหรอ สุดแล้ว แล้วก็เราก็มาตรงนี้ แล้วก็วาง lantern อ้าว วางไม่ได้ วาง lantern ตรงนี้ ตรงกลางไหมอะ โอเค ตรงนี้ตรงกลาง ทางขึ้นทางลงก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเนี่ยเราก็กะว่าจะมาทำเป็นแบบที่คัดแยกไอเทมด้วยเลยละกัน เราก็จะได้แบบทำให้มันเสร็จๆทีเดียวไปเลย เอ๊ะ รู้สึกว่าเครื่องคัดแยกไอเทมเนี่ย เราน่าจะยังไม่ทันได้ทำใน part นี้หรอกค่ะ อาจจะทำใน อี พี หน้า เราจะทำให้ฟาร์มนี้ activate กันก่อนไหม โดยการทุบท็อตออก เฮ้ย ก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันนะ อุ้ย นี่ไม่ได้ ก่อนอื่นเราต้องปิดตรงนี้ เดี๋ยว monster มันเกิดไล่ตามเรามาก็แย่เลยสิ เราจะนับตั้งแต่ด้านบนลงมาด้านล่าง เราต้องทุบท็อตออกด้วย ทุบอันนี้ออกด้วย โอเค แล้วก็ปิดตรงนี้ ทุบท็อต แล้วก็ปิดตรงนี้ ทุบท็อต แบบนี้เลย โอเค ชั้นที่หนึ่งเรียบร้อย ต่อไปชั้นที่สอง ทุบท็อตออกไป แล้วก็วิ่ง ปิดประตู trapdoor แล้วก็วิ่ง ปิดประตู trapdoor ทุบท็อตแล้วก็วิ่ง แล้วก็มาตรงนี้ ทุบแบบนี้ ทำแบบนี้ไปทั้งหมดเลย ก็แบบเราจะ activate farm monster ก่อนเนาะ แล้วเราก็ต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ น่าจะครบแล้วนะ ที่เหลือก็แค่ปิดบล็อกด้านบน แล้วก็ เฮ้ย <laughs> ทุบ ทุบ scaffolding แบบเมื่อกี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะ โอเค ตอนนี้ monster ยังไม่เกิดค่ะ เพราะว่าด้านบนเนี่ย มันยังมีแบบแสงสว่างอยู่ เดี๋ยวเราจะไปปิดกันเดี๋ยวนี้แหละ แต่ก่อนอื่นเราขอวางแคมป์ไฟก่อน เพื่อทำให้แบบ monster เนี่ยตกลงมาแล้ว ได้รับ damage ไฟ อุ๊ย <laughs> ตัวแรกที่ตกลงมาคือ creeper เลยเหรอ ตกใจหมดเลย โอ้โห นี่ขนาดยังไม่ได้ปิดฟาร์มนะเนี่ย ประสิทธิภาพดีมาก อืม ประสิทธิภาพดีมาก โอเค เดี๋ยวเราปิดบล็อกตรงนี้ ก็ตรงนี้ เฮ้ย นี่มันฟาร์ม monster ดีมากเลย นี่ขนาดเรายังไม่ได้ไปปิดบล็อกด้านบน โอเค เดี๋ยวเราไปปิดเลยละกัน ขึ้นมาด้านบนแล้ว แล้วก็ปิดไปได้เลย ให้มันมืดได้มากที่สุด เฮ้ย แค่นี้ยังดีขนาดนี้เลยอะ เราสามารถทำฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ได้นะเนี่ย อุ้ย แม่มดเหรอ เนี่ย ปัญหาก็คือ แม่มด มันจะไม่ตายถ้า ถ้ามันกินยากันไฟ แล้วก็แบบต้องทำบางอย่าง เรามี flint and steel ใช่ไหม แล้วเราก็มีพลั่ว เฮ้ย เราทำแบบนี้ได้ เฮ้ย เราได้ redstone ด้วย ฟาร์มนี้จะได้ redstone ด้วย อุ้ย creeper ก็หล่นลงมาเรื่อยๆ เอาละ ของพวกนี้เนี่ยก็แบบดีขึ้นเรื่อยๆ โอเค ถ้าเราอยากได้ อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหม เราก็ทำการดับไฟค่ะ แล้วเราก็ทำการตีแบบเนี้ย เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพื่อซ่อมอุปกรณ์ของพวกเรา เฮ้ย เป็นอัตโนมือนั่นเอง อุ้ย แมงมุมตกลงมาตายทันทีเลยเหรอ อุ้ย creeper เยอะมาก อุ้ย ทรัพยากรก็คือดีอยู่นะ นี่ เฮ้ย อี เอ็กซ์ พี คือดีจริงๆอะ ปีกของเราก็ใกล้จะพังแล้ว <laughs> เราก็แบบไม่ได้ซ่อมสักทีอะ เราก็บินอย่างเดียวเนาะ เฮ้ย นี่ก็แค่สี่ชั้นเองนะ ถ้าเราทำถึงสิบชั้นเนี่ย เราก็อาจจะมี monster เกิดเยอะกว่านี้ และรัวกว่านี้ แต่แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วอะ โอเค เดี๋ยวเราแบบทำการจุดไฟ ให้มันใช้งานได้ก่อน แหม ก็เป็นฟาร์มอีกหนึ่งฟาร์มที่ดีเหมือนกัน โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ทำฟาร์ม monster สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใน part หน้าเนี่ยเราก็จะยังไม่จบกับฟาร์ม monster ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำเครื่องคัดแยก item ใน อี พี หน้าด้วย สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe SafeJung ด้วยนะคะ เพื่อให้ SafeJung ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะคะ จุ๊บ